อกอินทขิลไหว้ศาลหลักเมืองของจังหวัดเชียงใหม่วันแรกคึกคักทีเดียวครับ ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นประธานเปิดงานและก็นำประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมากร่วมประเพณีใส่ขันดอกอินทขิลไหว้เสาหลักเมืองเชียงใหม่ซึ่งเริ่มขึ้นเป็นวันแรกนะครับแล้วก็จะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ครับซึ่งเป็นวันทำบุญออกอินทขิลครับ
ทั้งนี้นะครับการบูชาเสาอินทขิลครับมีความเชื่อ จะนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ครับหรืออีกในหนึ่งที่สำคัญนะครับคือการสร้างขวัญกำลังใจแก่ชาวบ้านและเกษตรกรในการทำมาหาเลี้ยงชีพและทำการเกษตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ ในประเพณีบูชาเสาอินทขิลครับจึงมีการอัญเชิญพระเจ้าฝนแสนหาซึ่งเป็นพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาดานให้เกิดฝนตกก็มีการแห่ไปรอบเมืองเชียงใหม่ด้วยนะฮะอีกทั้งนำไปประดิษฐานที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ส่งน้ำสักการะอีกด้วยครับ
ครับก็เป็นประเพณีสำคัญนะครับใครที่อยากจะไปร่วมทำบุญนะไปใส่
ครับ